สวัสดีครับพบกับ CHAINAT on Tour เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็ยังอยู่ที่เกาะช้างเนาะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่น้ำตกธารมะยมเนาะคลิปก่อนหน้านู้นก็ไปน้ำตกคลองพวนนะธารมะยมจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมกันท่องเที่ยวไปด้วยกันกับ CHAINAT on Tour ก็มาเที่ยวที่น้ำตกธารมะยมเนาะเราต้องผ่านจุดคัดกรองนะส่วนใหญ่ที่นี่ที่ท่องเที่ยวก็ต้องผ่าน จุดคัดกรองทุกที่นะครับผม นี่ครับ
คุณลูกค้ามีสแกนไหมคะหรือว่าเป็นที่ก็ได้
อ๋อได้ครับผม ก็จะมีอย่างนี้เนาะเป็นที่สแกนเอาโทรศัพท์ใช้สแกนได้ ก็เมื่อผ่านการคัดกรองมานะครับผมก็ก็จะ อ่า มีจุดจำหน่ายค่าเข้าบริการเนาะผู้ใหญ่ก็อยู่ที่สี่สิบบาทเด็กอยู่ที่ยี่สิบบาทนะครับผม นี่เราก็ สวัสดีครับ อึ๊บ นี่ครับเขาก็จะให้ตั๋วเรามาเนาะเข้าไปทางด้านใน ก็ระยะทางเดินก็น่าจะประมาณสามร้อยกว่าเมตรเนาะ ไม่ไกลมากเท่าไหร่ โอเคแล้วก็ เดินเข้าไปชมทางด้านในทางเดินมันจะเป็น สะพานอย่างนี้เนาะนี่ครับ ก็มีข้อเตือนนะครับก็คือห้ามนำอาหารและเครื่องดื่ม เข้าไปนะครับแล้วก็เป็นเขตปลอดบุหรี่เนาะ ก็ต้อง งดสูบบุหรี่กันก่อนเนาะแล้วก็เครื่องดื่มและอาหารต่างๆนี่ไม่ได้เลยนะครับผม นี่ก็เป็นทางเดิน เรียบๆไปเนาะ มันจะอาจจะเดินง่ายกว่าไปน้ำตกคลองโพแล้วก็ทาง ด้านขวามือก็จะเป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่พนักงานเนาะ ที่ทำงานอยู่ที่นี่ ด้านซ้ายมันก็จะเป็นธารน้ำตกอย่างนี้ไปเนาะ โอ้ใสมากเลยนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เริ่ม เมฆฝนเริ่มตั้งเขาอีกแล้ว <laughs> ก็ เขาจะปิด สี่โมงครึ่งนะครับสี่โมงครึ่งตอนเย็นหรือ สิบหกนาฬิกา สามสิบนาทีเนาะก็ต้อง ดูเวลากันดีๆนะครับ นี่ทางด้านซ้ายก็จะเป็น ธารน้ำตกอันสวยงามนะครับผมว้าว น่า ลงไปเล่นน้ำเนาะ นั่นเดี๋ยวผมซูมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนี่ก็เป็นธารน้ำตกของธารอ่าน้ำตกธารมะยมนะครับสวยงามเนาะ ที่นี่มีน้ำตกหลายแห่งเลยเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ดูนะผมอยู่ที่นี่สี่วันเขาไม่แน่ใจว่าจะไปที่ไหนได้เยอะขนาดไหนก็จะพยายามไปแล้วกันเนาะถ้าฝนตกอะไรอย่างเงี้ยผมมันก็อาจจะติดขัดอาจจะไปไหนไม่ได้ช่วงเช้าวันนี้ฝนตกครับก็เลยเที่ยวเป็นช่วงบ่ายแทน ทางเดินเขาก็จะวางเป็นแผ่นซีเมนต์นะ วางเป็นอย่างเงี้ย ไปตามทางเรื่อยๆนะครับผมก็ดีเหมือนกันนะเห็นเขาว่าเดินไม่ลำบากเหมือนน้ำตกคลองพลู ตรงนี้ก็มีเป็นจุดแผนที่นะครับเส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกธารมะยมนะครับผม ก็เป็นมีลักษณะเป็นวงรอบนะครับ ต้องไปและกลับโดยเส้นทางเดิมนะครับผมมันไม่มันไปเป็นวงไม่เป็นวงรอบนะซึ่งทางนี้จะวางตัวขนานลำธารนะครับมีทั้งทางลาดแล้วก็ทางสลับ ทางเนินนะครับผมสลับกันไป รวมระยะทางแล้วอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบห้าเมตรนะครับใช้เวลาเดินประมาณยี่สิบนาทีนะครับผม ผมมาวันนี้ตอนนี้ก็น่าจะสามโมงครึ่งเลยครับบ่ายสามโมงครึ่ง ก็ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาแล้วเขาน่าจะมาเป็นช่วงกลางวันกันหรือเปล่าเนาะช่วงนี้มันช่วงเย็นแล้วคนก็ไม่ค่อยมากัน ตรงนี้ก็เป็นชั้นแรกนะครับผมด่านแรก มันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆเป็นฝายอย่างนี้เนาะนะครับมันก็จะมีทางเดินข้ามน้ำตกธารน้ำตกไปนะครับผม น้ำตกธารมะยมมันเป็นลำธารนะครับผมมันก็ไม่ได้สูงมากสักเท่าไหร่เนาะ นี่ครับ ทางเดินไป ทางด้านซ้ายก็จะเป็นทางด้านล่างนะครับผม ก็ น้ำตกที่นี่ มันจะไหลออกลงทะเลไปเลยนะครับผม โอ้เห็นไหมครับตรงปลายทางลงสะพานนู้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูลิบๆนะครับมันจะออกปากอ่าวออกทะเลไปเลย นู่นนะครับที่สะพานมันก็จะออกทะเลไปเลยครับน้ำตก น้ำจืดลงสู่คลองลงสู่ทะเลไปเลย
นอกจากมีที่ท่องเที่ยวทางทะเลนะครับ เกาะช้างจังหวัดตราดก็ยังมีที่ท่องเที่ยวอื่นเยอะแยะมากมายเลยครับ แล้วก็หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวเกาะช้างที่เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์บนเกาะช้างเลยนั่นก็คือน้ำตกธารมะยม น้ำตกธารมะยมตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างนะครับ เป็นน้ำตกที่สวยที่สุดบนเกาะช้างเลย แล้วก็มีน้ำไหลตลอดทั้งปีเป็นน้ำตกขนาด สี่ ชั้น มีลักษณะเป็นธารน้ำไหลผ่านลงมาเป็นชั้นๆ ตามร่องหินแกรนิตสีดำนะครับ บริเวณรอบๆ จะเป็นป่าดงดิบและมีหน้าผาสูงชันเกือบจะตั้งฉาก อากาศก็เย็นสบายและก็เหมาะแก่การตั้งแคมป์เล่นน้ำและเดินป่า
ตอนนี้น้องก๊อฟก็ยืนถ่ายรูปอยู่นะครับเพราะความสวยงามของน้ำตกธารมะยมเนาะน้ำใสครับใสกว่าน้ำตกคลองพูนอีก ทางด้านขวาก็จะเป็นทางขึ้นไปของชั้นน้ำตกธารมะยมขึ้นไปเนาะเดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปชมกัน มันก็จะเป็นน้ำใสๆอย่างเงี้ยน้ำใสมากเย็นฉ่ำเลยนะครับมองเห็นบางทีก็เห็นน้องปลาตัวเล็กๆอยู่ด้วยนะครับผม ก็ไม่ไม่ได้ติดอาหารปลามาด้วยเนาะ เขาอาจจะไม่ให้เอาเข้ามาด้วย ตรงนี้ต้องถามเจ้าหน้าที่นะครับถ้าเกิดใครอยากให้อาหารปลานะครับให้ว่าเราเอาอาหารปลาเข้ามาได้หรือเปล่า ตรงนี้ก็สามารถมาถ่ายรูปมีขอนไม้ให้เรามานั่งถ่ายรูปได้ด้วยเนาะสวยงาม นี่ก็เป็นทางลดหลั่งกันไปนะครับผมมันเป็นชั้นๆไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมทางด้านล่างของน้ำตก ก็ทางเดินที่เป็นบันไดแบบนี้เขาปิดนะครับผม เส้นทางปิดชั่วคราวนะครับผมเราก็ต้องเดินไปอีกทางหนึ่งซึ่งทางนี้มันจะมี ร้านค้าอยู่นะครับผม ก็จะเขียนว่าทางไป น้ำตกไปทางขวานะครับผม นี่ก็มีร้านค้านะครับ อาหารเครื่องดื่มจำหน่ายเนาะ แล้วก็ทางด้านขวานี่เข้าใจว่าน่าจะ อ่าน่าจะเป็นที่สามารถที่มากางเต็นท์นอนได้เนาะแต่ก็ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับผม ถ้าจะมากางเต็นท์ นี่ครับเป็นลานกว้างๆนี้ก็น่าจะมากางเต็นท์นอนได้ ทางเดินมันก็จะเป็น ดินธรรมดาอย่างนี้เนาะ ดินแดงๆนะครับผม ก็เป็นดินปนทรายครับมันก็จะไม่ค่อยแฉะสักเท่าไหร่นะฮะ ข้างทางบางทีเขาก็เห็นมีปลูกต้นทุเรียนไว้เหมือนกันเนาะ ก็ท่องเที่ยวธรรมชาติเนาะมันก็อาจจะ ไม่สะดวกสบายไปหมดซะทุกอย่างนะครับผมก็ต้องแลกมา ความสวยงามก็ต้อง เดินไปชมนะครับผม <laughs> จุดนี้ก็เป็นจุด อีกจุดหนึ่งเนาะเราเดินมาประมาณเมื่อกี้ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับผม มันก็จะเป็น ลำธารประมาณนี้นะครับลำธารธารน้ำตก นี่ครับก็ เขาก็จะมีป้ายห้ามนำเครื่องดื่มและอาหารมา ตรงนี้ด้วยเนาะ บางทีก็เห็นมีเศษขยะคงจะมีแบบนักท่องเที่ยวแอบเอาเข้ามาเนาะ แล้วก็ ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นธารน้ำตก น้ำตกธารมะยมนะครับ สวยงามเนาะ เดี๋ยวแพนให้กล้องๆเพื่อน แพนกล้องให้เพื่อนๆดู จากซ้ายไปขวาเหมือนกันนะครับ เหนื่อยครับ <laughs> หอบเหมือนกันเนาะ นี่ครับสวยงามดีนะครับลำธารเล็กๆนี่ก็เป็นความสวยงามทางธรรมชาตินะครับผม น้ำตกธารมะยม ว้าว อยู่ใกล้ๆข้างทางเดินมาก็ไม่ไกลนะครับผม มาก็แวะเที่ยวกันด้วยเนาะสำหรับน้ำตก ธารมะยม
อากาศก็ค่อนข้างจะสดชื่นเลยทีเดียวนะครับผมหลังจากที่เราติดโควิดกัน สองถึงสาม เดือน บัดนี้เราก็สามารถที่จะมาท่องเที่ยวกันได้แล้วเนาะ
เดี๋ยวเราเดินไปชมกันต่อนะครับทางช่วงนี้มันจะเป็นช่วงอ่ามีหินนะครับผมมีหินเยอะมันก็อ่าจะเดินลำบากหน่อยนึงก็ ถ้ามาก็เป็นควรจะเป็นรองเท้าหุ้มส้นนะครับผม เพราะบางช่วงเนี่ยมันจะเป็นอ่า ต้องไต่หินไปนิดหน่อยเนาะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู บางช่วงนะครับมันก็จะเป็นทางอย่างเงี้ยนะครับเดินตามหินไปเป็นหน้าผาเป็นอะไรในโขดหน้าผาเล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่มันก็จะลื่นนะครับ มันมีเป็นพวก ขี้ตะไคร่ขึ้นด้วยนะครับผม ก็เดินก็ต้องระวังกันด้วยนะครับผม แต่ก็ ชมความสวยงามแล้วก็ต้องดูทางเดินก็ด้วยครับเพราะว่า <laughs> เป็นทางเดินโขดหินเนาะ นี่สวยงามมากเลยอันนี้ไม่รู้ชั้นที่เท่าไหร่เนาะเขาไม่ได้มีป้ายบอก เห็นไหมครับ ว้าว สวยงามมากเลย เก็บภาพบรรยากาศ ไปฝากเพื่อนๆกันน้ำตกธารมะยม เห็นข้างหน้าก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่เนาะ นี่ก็น่าก็จะเป็น ทานสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมเห็นไหมหินอยู่ไกลๆ ก็ ไม่ได้เดินไกลสักเท่าไหร่เนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นที่คลองพูนนะครับผมก็ต้องเดินเอาเล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันเนาะ ก็ต้องดูทางเดินดีๆนะครับผมหาดูทางเดินที่มันเดินง่ายๆหน่อย มันจะเป็นแบบ หินนะครับผม หินวางๆอยู่ประมาณนี้ ก็ต้องดูกัน และตรงจุดนี้ก็เป็นจุดของ ที่จะใกล้ถึง จุดข้างบนแล้วนะครับผม ก็เป็นบางช่วงนะครับที่เราต้องเดินข้ามแก่งข้ามลำธารน้ำตกไปเนาะเขาก็จะมีเชือกให้เราโรยตัวถ้า ใส่ผ้าใบมาอาจจะต้องถอดรองเท้านะครับผมตรงนี้ก็เป็นช่วงที่จะต้องเดินลุยน้ำไปเดี๋ยวไปชมกัน มันก็จะเป็นไม้ขอนอย่างนี้นะสำหรับให้เราถอดรองเท้าไปได้เนาะถ้าเราใส่ผ้าใบมาเราจะต้องถอดแล้วเดินไปกันนะครับผมนี่ก็เป็นเชือกสำหรับโหนนะครับผมโหนไปข้ามไปยังน้ำตกกันนะฮะฝั่งหนึ่ง นี่ครับผมต้องข้ามไป เดี๋ยวเราข้ามกันไปเลยครับผมนี่ ก็รองเท้าผมจะเป็นรองเท้าอ่า อ่าแบบหุ้มส้นแต่ว่าเป็นรองเท้าที่ไม่ใช่ผ้าใบนะครับผมมันก็จะเดินง่ายเราก็เดินเลาะ ตามน้ำตกไปนะครับผม นี่ผมให้ดูข้างล่าง น้ำใสไหลเย็นเนอะ เออเห็นน้ำแค่นี้น้ำแรงเหมือนกันนะครับผม นี่เดินต้องเกาะเชือกค่อยๆค่อยๆไปเนาะต้องเกาะเชือกนะครับผมเพราะน้ำค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียว ถ้าเป็นหน้าน้ำป่าเนี่ยมันคงจะแรงมากเลยทีเดียวนะครับ เขาก็จะทำเป็นโขดหินแล้วก็ให้เราโหนเชือกไปนะครับ อ่า ขอสลับข้างนะ <laughs> ครับ จะเป็นโขดหินอย่างนี้ไปเนาะ อ้าว น้ำเย็นเจี๊ยบเลย <laughs> มีเพื่อนๆท่านใดเคยมาไหมครับผม <laughs> น้ำเย็นเจี๊ยบเลยแล้วก็ธรรมชาติก็ค่อนข้างที่จะกลับ กลับสู่ความเป็นธรรมชาติมากขึ้นเนาะหลังจากปิดโควิดไป สองเขาบอกว่าสองสองเดือนกว่าๆเกือบสามเดือนประมาณนี้เนาะ นี่วันนี้ก็เป็นวันที่ เจ็ดกรกฎาคมนะครับผมที่ผมมาเที่ยวเนี่ย ลองค่อยๆเดินไป <laughs> ไปชั้นบน แต่ถ้าเราไม่เดินข้ามฝั่งนะครับผม มันก็จะมีจุดหนึ่งเห็นไหมครับ จุดเนี้ย จะเป็นจุดที่ เราเดินมาได้แค่นี้นะครับผมยังไงก็ต้องถอดรองเท้าแล้วก็เดินข้ามฝั่งกัน เราก็ต้องเกาะเชือกอย่างนี้ครับ เดินไป แล้วก็ระวังลื่นกันด้วยนะครับผม <laughs> เพื่อนๆบอก เตือนแกก่อนเองไหมแกเป็นคนเดินมาฉันนั่งดูเฉยๆ โอ้ น้ำเย็นมากแล้วก็ น้ำไหลแรงด้วยนะครับ ต้องระวังระวังล้มนะครับผมแล้วน้ำค่อนข้างจะไหลแรงเลย อ่าถึงฝั่งแล้ว เราก็จะได้เดินไปชม วิวของ น้ำตกธารมะยม <laughs> น้องก๊อฟ ชอบแช่นะแช่เท้าในน้ำเย็นๆอย่างนี้นะครับผมน้องก๊อฟก็เป็นคนขี้ร้อนเหมือนกันนะ <laughs> เห็นนี้ถ่ายไปยาวๆเลยแล้วกันเนาะ ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศจริงๆนี่เรามาถึงแล้ว นี่ก็เป็น ป้ายของ อ่าน้ำตก ธารมะยมนะครับผมสามารถที่จะ มาถ่ายรูปเซลฟี่กันได้ตรงนี้เนาะจุดเช็คอิน ว่ามาถึงน้ำตกธารมะยมแล้ว ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับผมเดินมาเหมือนกันนะครับผม <laughs> นะครับเขาก็ต้องถอดรองเท้าแล้วก็โหนเชือกมาเนาะเดี๋ยวแพนกล้องให้เพื่อนๆได้ชมกันจากด้านล่าง ไปสู่ตรงช่วงน้ำตกด้านบน นี่สวยงามไหมครับน้องก๊อฟ นั่งแช่เท้าอยู่ตรงนี้ <laughs> สบายใจเฉิบ น้องก๊อฟบอกว่าดีมากเลยถ้าเดินไกลกว่านี้คงไม่มา <laughs> แล้วก็ ด้านบนเนี่ย <laughs> ด้านบนจะเป็น น้ำตกชั้นบนของธารมะยมนะครับผม สวยงามมากเลย เดี๋ยวผมซูมมาให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆกัน อ้าวและตรงนี้ก็เป็นธารน้ำตกนะครับผม น้ำตกธารมะยมที่สวยงามนะครับผมก็เป็นน้ำตกอันดับต้นๆของเกาะช้างเลยทีเดียวนะครับผม แต่ถ้าจะไปใกล้ๆกว่านี้ก็ต้องเดินลุยน้ำว่ายน้ำไปเนาะแต่ผมไม่ได้คงไม่ได้เดินลุยไปให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะเราให้ชมกันบรรยากาศตรงนี้แล้วกันนะก็ ที่เป็นธาร มันเป็นแบบว่าธารลำธารมาแล้วก็คือน่าจะให้ชื่อว่าน้ำตกธารมะยมมันไม่ได้สูงแบบน้ำตกที่อื่นนะครับ ดูบรรยากาศ ธารน้ำตกลงมาสวยงามเนาะน้ำก็ค่อนข้างจะเย็น นี่ผมยืนอยู่ในน้ำนะครับผมเนี่ย <laughs> แล้วก็ตรงที่ด้านหน้าเพื่อนๆหินหินก้อนที่อยู่ตรงนั้นนะครับเป็นหินที่ รัชกาลที่ห้าที่หกที่เจ็ดนะทรงมาประพาสแล้วก็ทรงลงพระปรมาภิไธยไว้ตรงหินตรงด้านบนนั้นนะ ถ้าจะเห็นชัดๆนี่ก็ต้องปีนขึ้นไปนะครับผม พระองค์มาพระองค์ก็ต้องทรงปีนขึ้นไปด้านบนเหมือนกันเนาะ ตรงช่วงนี้เราก็สามารถลงมาเล่นน้ำได้นะครับตรงนี้น้ำตื้น นะครับน้ำเย็นมากน้องก๊อฟก็ถ่ายรูปเซลฟี่เล่นอยู่ตรงนี้ <laughs> สบายใจน้องป๊อป
เส้นทางที่เดินเข้าไปยังน้ำตกธารมะยมนะครับจะไม่ลำบากมากนะ ก็บริเวณชั้นที่หนึ่งของน้ำตกจะมีแอ่งน้ำด้านหน้าสำหรับเล่นน้ำตกชั้นที่สองจะอยู่สูงขึ้นไปเล็กน้อย ส่วนชั้นที่สามจะแบ่งเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ให้ลงเล่นน้ำได้เช่นกันนะครับ ส่วนชั้นที่สี่ชั้นบนสุดนั้นก็จะเป็นชั้นน้ำตกที่สวยที่สุดเพราะจะมีระยะทางค่อนข้างไกลและก็เดินลำบาก โดยทางอุทยานได้จัดทำเป็นเส้นทางเดินป่าระยะไกลนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวสายลุยที่สนใจจะเดินป่านะครับผมต้องติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็ต้องมีเจ้าหน้าที่นำทางไปด้วยเพื่อความปลอดภัย เมื่อก่อนนั้นนะครับจะเรียกน้ำตกนี้ว่าน้ำตกคลองมะยมนะครับ เพราะอยู่ใกล้กับคลองมะยมในอดีตพระมหากษัตริย์ไทยได้เสด็จประพาสถึงสามพระองค์ด้วยกันเลยทีเดียว ก็คือ รัชกาลที่ห้านะครับ รัชกาลที่หกและรัชกาลที่เจ็ดนะครับผม ส่วนในหลวงรัชกาลที่ห้านั้นได้เสด็จประพาสถึงเก้าครั้งกันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็บันทึกบรรยากาศความงามของน้ำตกธารมะยมไว้ในพระปรมาภิไธยย่อนะครับจปรอีกด้วยนะครับผมทำให้น้ำตกแห่งนี้เป็นอีกแห่งที่เที่ยวสำคัญทางประวัติศาสตร์ด้วยเช่นกัน
นี่ครับก็ใกล้เวลาที่จะหมดเวลาเข้าแล้วครับเพราะว่า มัน ใกล้จะสี่โมงครึ่งแล้วนะครับผมก็ให้เข้าได้แค่สี่โมงครึ่งเท่านั้นเองเนาะอ๋อไม่เป็นไรนะครับผมได้บรรยากาศแค่นี้ก็พอใจแล้วครับผม จากต้นน้ำสู่น้ำตกสู่ลำธารไหลลงไปให้เราได้ใช้ได้อุปโภคและบริโภคกันเนาะความเป็นธรรมชาติที่มีความสวยงามนะครับผม ตอนนี้คนน้อยธรรมชาติก็ยัง สวยงามเพราะว่าได้ฟื้นตัวมาสัก สองสาม เดือนเนาะ เรามาดูภาพน้ำตก ธารมะยมแห่งเกาะช้างกันนะครับผม ก็ชั้นบนเขาไม่ได้ให้ขึ้นไปนะครับเขาจะให้ขึ้นมาแค่ด้านนี้นะครับผมแต่สามารถที่ลงไปเล่นน้ำได้นะครับจะมีน้องๆลงไปเล่นน้ำกันอยู่เดี๋ยวผมจะซูมให้เพื่อนๆชม เนี่ยก็มีน้องๆนะครับไปเล่นน้ำกันอยู่แต่ก็ต้องมีผู้ปกครองไปด้วยนะเพราะช่วงนั้นมันน้ำมันจะแรงนะครับผมมันอาจจะทำให้เป็นอันตรายก็ได้นะครับ นี่ครับข้างบนก็เป็น น้ำตกธารมะยม แห่งขุนเขาเกาะช้าง คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่น้ำตกธารมะยมตอนนี้ก็ค่อนข้างจะค่ำมันมืดแล้วเนาะเพราะมันอยู่ในป่าด้วยก็มีความสวยงามและความแปลกหูแปลกตาดีเนาะเราอยู่กันภาคกลางก็ก็จะมีน้ำตกวังตะไคร้ที่เราไปมานะครับผมที่นี่มันจะสวยงามและเป็นธรรมชาติมากกว่าเยอะเลยก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ากับ CHAINAT on Tour เราจะไปเที่ยวไหนกันต่อก็คอยติดตามชมนะครับอย่าลืมกดกระดิ่ง subscribe นะครับเวลาจะได้ไม่พลาดมีอะไรคลิปใหม่ๆผมจะลงให้เพื่อนๆได้ชมกันคลิปนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ